ไม่เจอหมดตัว
อืม
ทำใจก่อน
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา รับดูรับชมกันนะครับผมวันนี้ก็ เออเป็นรถเข้าใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นนาวาร่า Nissan Navara สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาถูกสุดๆ อ่าสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กันให้นิดนึงนะครับ อ่าสวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับผม สวัสดีคุณอนันต์นะครับสวัสดีคุณสมบัตินะครับผมสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ
สวัสดีคุณปุ๊กนะครับ
ก็สวัสดีคุณฟุกด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเปียกเลย ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มพาไปดูรถกันนะครับคันนี้ก็คือข้อมูลอะไรเรายังไม่ได้เขียนอะไรเลยนะครับรถเพิ่งมาเมื่อกี้เลยรถเพิ่งจะล้างเสร็จ เราก็เอามาไลฟ์ก่อนนะครับผม ก็เรื่องราคาเรื่องอะไรก็เดี๋ยวแจ้งกันทีเดียวเลยนะครับคันนี้ก็ลดราคาเยอะมาก ก็เปรียบเทียบจากราคาหน้าร้านนะครับผมแล้วก็รับส่วนลดไปก็ ไม่ถึงสี่แสนแล้วนะครับสำหรับนาวาร่าย้ำอีกทีนะครับคันนี้เป็นรถปีสองพันยี่สิบนะครับเลขไมล์น้อยมาก อ่ะครับผมเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับ อ่ะก็สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมครับฟุก KR Smart Car ก็วันนี้ก็อยู่กับคุณพี่ตากล้องมือโปรเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูเริ่มชมกัน ได้เลยนะครับผม อ่าคันนี้เป็น Nissan Navara นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ตัว E ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ใกล้ดูความสดความงามนะครับผมรถสวยจริงๆ อ่า รถเดิมๆนะครับผมเดิมสนิทเลยเดิมเดิมล้อเดิมยาง
เดิมยันแหนบนะครับ
อ่า เดิมยันตัวเดิมหมดเลยนะครับยางมาดูกันใกล้ๆนะครับยางปีสองพันยี่สิบเลย นะครับ เออตรงนี้ครับโอเค ตรงนี้นะครับ มั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้มันเป็นปีสองพันยี่สิบแน่นอนนะครับล้อเดิมยางเดิมอันนี้คือยางเดิมๆจากศูนย์เลย อ่ะก็ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับนาวาร่าไฟเลี้ยวด้านข้างจะอยู่ตรงมุมแก้มนะครับ อ่ะโอเคก็ดูกันต่อไปนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมมีก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะอัปเดตรถด้านในกันนะครับอัปเดตรถอัปเดตราคากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตส่วนลดกันไปนะครับคันนี้ก็ ใหม่นะครับใหม่จริงๆ ก็คือเปรียบเทียบกับป้ายแดงก็คันนี้ราคาถูกมากๆเลย ระหว่างคันนี้กับป้ายแดงผมก็แนะนำให้เป็นคันนี้ดีกว่านะครับยังไงก็คุณลูกค้าไม่ต้องเสียเงิน ก้อนใหญ่ๆนะครับยังไงก็คันนี้ราคามันถูกลงมากนะครับได้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ตัว E นะครับผมสีส้ม อ่าลองดูลองชมกันรอบๆนะครับ อ่าลองดูแวะดูด้านล่างฝั่งนี้นิดนึงนะครับผม ให้ดูกันยันข้างในเลย ใหม่จริงๆนะครับ อ่าสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผม อ่าสวัสดีคุณ สามารถนะครับผมแล้วก็สวัสดีคุณอรุณีด้วยนะครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลย อ่าเนี่ยลองดูกันใกล้ๆนะครับว่ามันใหม่ขนาดไหน วันนี้ก็เป็นรถแบรนด์รองนะครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้เวลา เที่ยงครึ่งนะครับเราอาจจะมาอัปเดตรถกันอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าถ้ามีรถอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับอาจจะไลฟ์ให้ดูก่อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูกันทางด้านภายในกันบ้างนะครับดูกันทางด้านภายในกันบ้าง ไอ้ดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมแผ่นเพจนาวาร่าจะอยู่ด้านนี้ นะครับสำหรับนิสสัน อ่ะโอเคครับขอดูช่วงล่างหน่อยครับ
เดี๋ยวจัดให้ครับ
อ่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวให้ดูภายในกันแป๊บหนึ่งนะครับ
ว่าเป็นเบาะกำมะหยี่ซะด้วย
อ่าจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับข้างในภายในเป็นสี ครีม
ครีม
อ่าสีครีมตัดกับสีคอนโซลสีเทานะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลย อ่าเลขไมล์ วิ่งอยู่ ห้าพัน
แปดร้อย
แปดร้อย กว่ากิโลนะครับเลขไมล์น้อยมากๆวิ่งอยู่ ห้าพันแปดร้อย กิโลนะครับยังไม่ถึงช่วงเช็คระยะหมื่นโลเลย นะครับผมรถก็ได้เข้ามาประจำการที่เราเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าสำหรับคันนี้ก็มีจอ นะครับเป็นจอเครื่องเล่น นะครับผม อ่า คันนี้ก็ยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกัน นะครับ อ่ามีระบบนำทางด้วย รถเพิ่งจะมานะครับผมผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นอะไรนะครับ อ่ามีระบบนำทางเรียบร้อย จอแท้เคนวูดนะครับ เท่ๆเลย นะครับผม อ่าเลขไมล์ก็วิ่งอยู่ ห้าพัน กว่ากิโลนะครับอ่าแจ้งเรื่องราคานะครับสำหรับคันนี้ เอ่อจากราคาที่เราได้ตั้งนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมวันนี้ลดราคาเหลือไม่ถึง สี่แสน ปรับลดราคาเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีส่วนลดพิเศษให้เลยเหลือ สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม เป็นราคาที่ถูกมากๆนะครับเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพอมาหน้าร้านนะครับราคาก็จะไม่ตรงกับที่ผมพูดนะครับแต่ว่าถ้าคุณลูกค้าดูไลฟ์สดมาก็บอกได้เลยนะครับว่ามาจากไลฟ์สดก็รับราคาพิเศษนี้ไปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการดูช่วงล่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูช่วงล่างด้านหลังกันได้เลยนะครับ อ่า ก็ต้องให้คุณพี่ตากล้องเข้าไปดู นะครับมุดเข้าไปดูกันได้เลย ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
นี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ
อ่าใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับก็คือสภาพป้ายแดงเลยแค่เปื้อนฝุ่นเปื้อนดินตอนที่เอาไปวิ่งแค่นั้นเอง
เดิมยันแหนบนะครับตัวนี้
อ่าเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับเดิมยันเงารถก็ยังเดิม นะครับผม อ่ะโอเคครับต้องการดูตรงไหนอีก แจ้งได้เลยนะครับต้องการดูตรงไหนอีกแจ้งได้เลย นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับนาวาร่าก็จะเป็นเครื่องยนต์หก speed นะครับด้านหลัง ตรงเก๊ะตรงกลางนะครับเก๊ะตรงกลางก็จะมีแอร์สำหรับคนนั่งใน cab ก็จะ เย็นสบายเหมือนกันนะครับผมไม่ต้องพึ่งแอร์ทั้งหน้า นะครับ ด้านหลังส่วนตัวก็มีแอร์ส่วนตัว นะครับผม
รับเชิญรถเก่าไหม
อ่าสวัสดีคุณอาบูนะครับ สนใจครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม หรือยกหูโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวนะครับผมศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ เก้า ห้า สี่ สี่ ห้านะครับผมศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ เก้า ห้า สี่ สี่ ห้านะครับหรือจะ เอ่อ inbox มาทางเพจหรือจะโทรหา ฝ่ายขายท่านอื่นๆก็ได้นะครับผม
รับเชิญรถเก่าไหม
อ่าสวัสดีคุณกิตินะครับผมรับเทิร์น
รถเก่า
รถเก่าไหมก็คือรับนะครับผมแต่ว่าต้องรบกวนเอารถยนต์มาดูที่หน้าร้านนะครับผมแล้วก็มาคุยราคากันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ภายในสะอาดสวยสดงดงามเพราะว่ารถวิ่งยังไม่ถึง หกพัน โลเลยนะครับยังไม่ถึงเช็คระยะ หมื่นโลแรกเลยนะครับรถก็มาแล้ว นะครับผมอ่าลองดูลองชมกัน นะครับ ให้ดูกันใกล้ๆได้เลย อ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านเครื่องยนต์กันบ้าง โอ้ยหนัก ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงที่หนักมากเลยนะครับทั้งนาวาร่าทั้งรีโว นะครับ ฝาโปรงหนัก อ่ะก็ดูกันใกล้ๆนะครับรถไม่แกะไม่เคมไม่อะไรแน่นอนไม่ชนไม่อะไรเลยนะครับรถเดิมสนิทเลยสำหรับคันนี้ อ่ะลองดูชมกันนะครับเราก็มี รับประกันให้เหมือนเดิมนะครับผมรับประกันให้หนึ่งปีหรือระยะทาง สองหมื่น กิโลเมตรนะครับสำหรับเครื่องยนต์เกียร์กล่องนะครับแต่ว่าคุณลูกค้าซื้อรถใหม่ๆไปไม่ต้องห่วง ยังไงมันก็ไม่เสียแน่นอนนะครับแล้วก็วารันตีศูนย์ก็ยังอยู่เลยนะครับ อ่าประมาณนี้สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือ ดูเป็นรุ่นอื่นๆนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับทางเรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมเลยเดี๋ยวเราก็อาจจะ เอ่ออัปเดตรถข้างในให้ดูกันหรือถ้ามีรถอะไรใหม่ๆนะครับเราก็จะนำมาไลฟ์ให้ดูกันนะครับคันนี้ย้ำกันอีกทีนะครับผมเป็น Nissan Navara นะครับรถเพิ่งจะมาเลยนะครับเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้เราก็เอามาไลฟ์สดให้ดูเลยนะครับ อ่าสติกเกอร์อะไรพวกนี้นะครับอยู่ครบเลยป้ายมอกอะไร ยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง อ่ะครับผมก็สำหรับ คันนี้นะครับย้ำอีกทีเป็น Nissan Navara นะครับ เอ็น พี สามร้อย เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ตัว E นะครับอันนี้ก็มีจอมีระบบนำทางนะครับติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วก็เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับราคานะครับผมจาก สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้ลดราคาให้พิเศษเลยเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะครับว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ ห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะพอสมควรแก่เวลานะครับผมแล้วเราก็จะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงครึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ